เฮ้ยเฮ้ยมันไผ่หันเฮ้ยเป็นยังเฮ้ยมันไผ่หันโอ้ยสางเอรเขามาแป้งตู้เย็นให้โอ้เจ้าเด้คือมาน้องสีนัดเอิกโอ้ยคอยพอนเขามาอาบน้ำนึงเนี่ยแต่ว่าไม่เมย์จะหิวเข่าบ่หิว่เลยน้อมียังเกียนมีมีมีเขาเก็บเห็ดมาเก็บอยู่ไซเด้าเก็บอยู่ตลาดม้าหัวอันนั้นมันรักเข้ามาเห็ดแล้วเราบอกแกงเห็้หันแร็วเร็วเร็วเร็ว ہاں เสียบีบ่เฮ้ยมันคือเป็นเชีย่ยเข้มเลยจะกระเส็บอยู่ก,ยกันแซ่บจะก,กินาาออกในร้านเลยเฮ้ยสุดขัามในร้านเลรออีพออีพอให้พอจะกินข้าวกล้อนลกูกเพาไม่เลื่อนเชี่บ้ะก็อีพอโอ้ยให้พอจากินข้าวก,ล,กล้อนลูกจอยจังว่าวเพราะไม่เลือ่อนเชีบอ้ะก็อีพออีดีไปจังว่าให้พอเจ้ากินข้าวกล้องจอาจังว่าว อิ่มบ่เฮยอิ่มแล้วเอาจะมีเรื่องยังชว์กันพอจะบอกมาโอชิบอยี่พอว่ามึงเสาร์นอกมมนเงรจะแกงเห็ดเอาคือมึบอกแต่จะทำอิส์้องเจเองม่หากควาเาพี่พอมึงคืออนนี้มีโจรขึ้นเพื่อนเท่าไหร่มันเห็ดยังไงพวกเท่าไหร่มันคมคืนอีแม่เฮ้ยแต่คือบ่ห้องไ้ชาวบ้านเขามาซอยคอยว่าชิห้องแล้วมันบอกหายห้องเป็นยังมันคือบอกหายห้องห้องจึงได้ มันคอยหอกมนชุบมาอีกจักเ่อโอ้ยแบบนี้จะกระปิดใจจนนะตายนะโอ้